สวัสดีครับ ต้นนี้ก็เป็น ต้นมะขามนะครับ มะขามอีกต้นหนึ่ง คือต้นไม้เนี่ยครับที่ผมเลี้ยงเนี่ยส่วนมากจะเอาต้นไม้ที่ ดูแลง่ายนะครับ ดูแลง่ายแล้วก็ ไม่งอแงนะครับ คือทนนะครับ ทนต่อสภาวะร้อนหนาวฝนแล้งนะครับ ก็คือมะขามเนี่ยใกล้มือที่สุด นะครับ เป็นมะขาม เป็นต้นนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ผมเพาะเมล็ดแล้วก็ดัด ดัดมา <coughs> อันนี้ก็อายุอาจจะน้อยกว่าสองคลิปที่ผมลงมานะครับ แต่ก็ ดัดทรงไว้ นะกำลังสร้างฟอร์ม ตัด นี่ก็คือตัด ตัดกิ่งนะครับ เพื่อที่จะ ให้เขา สร้างกิ่งใหม่นะครับ ก็ เราต้องทำอย่างนี้นะครับ เพราะว่า เริ่มแรกของนัก บอนไซระดับฝีมือเขาก็ต้องเริ่มแรกจาก ไม่มีใครเก่งมาจากในท้องนะครับ มันก็ต้องเรียนรู้กันอย่างนี้ใช่ไหมครับ พี่ๆเพื่อนๆ ใครที่แวะเข้ามาชมมาดูนะครับผม ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ จากที่เราเพาะเมล็ดแล้วก็ดัดดัดฟอร์มเพื่อให้ทรงเขาคดเคี้ยวนะครับ เป็นการสร้างกิ่ง นะครับ แล้วก็แต่ง แต่งกิ่ง ดัดกิ่ง เพื่อให้เขาได้รูปทรงที่เราต้องการนะครับ อันนี้ก็ ดัดกิ่งนะครับ ดัดกิ่งแล้วก็ เพื่อให้ได้ ทรงตามที่เราต้องการนะครับ เป็นการ สร้างลำต้นจากที่คดๆเคี้ยวๆที่เราดัดไว้นะครับ แล้วก็สร้างลำกิ่งเพื่อให้เขาแตกเป็นทรงพุ่มนะครับ อนาคตต่อไปมันก็อาจจะเป็นต้นไม้ที่เรา เลี้ยงเองด้วยความภาคภูมิใจว่าเราไม่ต้องซื้อต้องหานะครับ เป็นการทดสอบฝีมือ เป็นการหาประสบการณ์นะครับ พี่ๆเพื่อนๆใครรักต้นไม้ก็เริ่มจากตรงนี้นะครับ แล้วก็แต่งกิ่งดัดกิ่ง แล้วก็ได้เท่าไหร่นะครับ เราก็ดู ดัดไปนะครับ ตามใจเรานะครับ ไม่ใช่ว่า จะสร้างได้ ตามที่เราต้องการได้ทั้งหมดในการแตกกิ่งของต้นมะขามหรือว่าต้นไม้นานาชนิดนะครับ มันก็เริ่มจากอย่างนี้นะครับ เขาแตกมาอย่างนี้ อันไหนที่เรา พอใจว่าเออกิ่งนี้มันออกมาถูกที่เราก็เอาไว้นะครับ แล้วก็เลี้ยงให้เขาโตกิ่งนะครับ แล้วก็ดูไป ดัดแล้วสวยกิ่งนี้มัน ตั้งยอดเราไม่สวยเราก็ตัดทิ้งแล้วก็สร้างใหม่นะครับเนี่ยอย่างวันนี้ผมก็ตัด ในกิ่งกิ่งที่ตั้งยอดขึ้นมาใหม่เขาก็แตกกิ่งใหม่แล้วก็เอามาดัดใหม่มันสวยก็ต้องตัดกิ่งเดิมออกนะครับเนี่ย อันนี้นะครับตัดกิ่งเดิมออกก็เท่าหัวแม่มือแล้วนะครับ ตัดออกแล้วก็สร้างสร้างเพื่อจะดัดให้เขาคดเคี้ยวนะครับ มันไม่ได้สร้างเสร็จในครั้งเดียวนะครับว่า ถ้ากิ่งไหนมันออกมาแล้วตรงที่เราต้องการแล้ว เขาสวยกว่าอันเก่าเราก็ตัดแล้วก็เลี้ยงสร้างกิ่งใหม่นะครับเพื่อให้เขาคดเคี้ยว การอ่อนช้อยของลำต้นนะเหมือนศิลปะนะครับการสร้างต้นไม้ไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วจะดัดขึ้นมาวันสองวันเอาให้สวยเลยมันไม่ใช่นะครับเราต้องดัดต้องแต่งต้องอะไรทุกอย่างเราต้องสร้าง เราต้องดูต้องสังเกตนะครับผม เล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับผมเราก็ต้องดูไปว่า กิ่งที่เราเอาไว้นั้นเขาเป็นกิ่งยังไงนะครับตัดแล้วเขาสวยไหมนะครับแล้วก็ค่อยๆค่อยๆดูไปนะครับการเรียนรู้นะครับจากประสบการณ์ อันนี้เปลือกไข่ธรรมชาตินะครับผมก็เอามา เป็นปุ๋ยธรรมชาตินะครับเราไม่ต้องไป พึ่งสารเคมีอะไรมากมายนะครับ พวกหนอนพวกไอ้ตัวตะเข็บพวกอะไรที่เขาเข้ามาอยู่ด้วยเราก็ให้เขาพึ่งพาอาศัยเพื่อให้เขา เนี่ยครับคือมาหาอาหารเราก็ได้ปุ๋ยจากเขาไปด้วยนะครับ อย่างเงี้ย มันก็เป็นการเลี้ยงโดยธรรมชาติ นี่จากการเพาะเมล็ดนะครับ ต้นนี้อาจจะเป็นต้นที่สวยก็ได้ในอนาคตนะครับเพราะว่า เราก็ดัด ดัดให้เขาได้ตามที่เราต้องการนะครับทรงของเขาได้ก็คงจะโอเค เราก็จะตัดแต่งไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นต้นไม้ที่ทนที่สุดอยู่ใกล้มือนะครับทนมือ ทนมือทนแล้งทนฝนนะครับก็ทนแดดทุกอย่าง ฝนต้นไม้ไม่เสียหายนะครับแต่หน้าแล้งนะครับเสียหายเพราะว่า อากาศบ้านเราแห้งแล้งมากนะครับมันแห้งแล้วก็ แค่เราไม่ได้รดน้ำแค่ วันเดียวนะครับ